ห้องทางขวามือ นี่คือภายในบริเวณโรงงาน ห้องขวามือเป็นห้องที่ดำเนินการขั้นตอนแรกของการผลิตยา คือห้องทำความสะอาดและคัดเลือก ห้องทำความสะอาดหรือล้างผักมีประกอบกันด้วยสี่บ่อ บ่อที่อยู่ในสุดที่มีตะกร้าสีแดงอยู่ข้างบนคือเป็นบ่อที่หนึ่ง บ่อที่สอง บ่อที่สาม บ่อที่สี่ บ่อที่หนึ่งนี้จะบรรจุน้ำผสมคลอรีน หนึ่งช้อนชา ซึ่งเป็นกระบวนการสุดท้ายในการล้างเพื่อฆ่าเชื้อหลังจากได้ล้างความสกปรกของผิวใบจากบ่อที่สี่ สาม สอง จนกระทั่งค่อนข้างสะอาดแล้ว จึงนำไปล้างในบ่อที่หนึ่ง